รับชื่อ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
ก็ควรได้อะไรขออภัยด้วยนะครับ
วันนี้เป็นวันพระนะคะตรงกับวันศาสตร์ไทย
คณะ รับไม่ทันนะ
น้อง
ก็ยังไงก็
น้องฝนนะคะ
ถ้าไม่ตั้งใจทำบุญแล้วนะครับมีชื่อก็รับร่วมได้นะครับ
จะพาทุกๆท่านนะคะ มาทำบุญที่วัดถวายภัตตาหาร แล้วก็มาดูบรรยากาศนะคะ
เออ
ประเพประเพณีวันสารทไทย ซึ่งเป็นวันที่ ประชาชนชาวไทยนะคะทำบุญให้กับญาติบรรพบุรุษผู้ล่วงลับนะคะ ตอนนี้ก็มีคนเฒ่าคนแก่ แล้วก็ผู้คนนะคะหลั่งไหลกันเข้ามาทำบุญที่วัดกันวันนี้คนเยอะมากๆเลย เนี่ยนะคะ บรรยากาศในงานค่ะ วันนี้ข้าวปลาอาหารจะเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะคะ เพราะว่า ทุกคน เขาจะยก บุญทั้งหมดให้กับบรรพบุรุษ ญาติผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกท่าน วันนี้น้องฝนพามาถวายภัตตาหาร แล้วก็มาทำบุญที่วัด หลังจากที่ ถวายภัตตาหารเสร็จไหว้พระเสร็จนะคะ เดี๋ยวมีอีกมีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียงมาปล่อยให้มีชีวิตอิสระค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันก่อนเลยนะคะ
คุณน้ำไหม พี่น้อง ท่านใดที่ยังไม่ได้ใส่บาตรก็รีบใส่นะครับ จะได้เวลาที่พระคุณเจ้าจะลงไปทานบำเพ็ญแล้วนะครับ
วันนี้หน้าสดมาทำบุญเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากวัดแล้วนะคะ ก็ถอดแมสได้ ออกมาจากวัดแล้วข้างในวัดเสียงดังมากๆเลย อา
คุณกระจรรัศมีหนึ่งร้อยบาท
อาจจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะคะ ที่น้องฝนได้พูด
โอ้ครอบครัว คุณน้าผ่องแก้วเนนหมู่บ้านเกาะกันเก่า
เกี่ยวกับ ประเพณีวันศาสตร์ไทยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราจะไป
สองร้อยบาท เอา
มีอีกกิจกรรมหนึ่งก็คือ
เอาของเครื่องรางของขลังไปด้วย
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลาหน้าเขียงกันค่ะ งั้นเราก็ไปกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาดกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องฝนจะพาทุกๆท่านนะคะ เดินไปซื้อปลากันเพื่อไปปล่อย วันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง ที่เรา นอกจากเราไปถวายพระทหารที่วัดแล้ว เราก็จะมาไถ่ชีวิตปลาหน้าเขียงมาปล่อยกันค่ะ มาถึงร้านขายปลาแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เขียงปลากันแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำการไถ่ชีวิตปลาดุกหน้าเขียงมาปล่อยค่ะ วันนี้ซื้อไปสี่กิโลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยที่แม่น้ำเหล่าขวัญกันค่ะ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ได้น้องปลามาแล้วนะคะจำนวนสี่กิโลกว่า เดี๋ยวเราจะไปปล่อยกันเลยค่ะ ไปที่แม่น้ำกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงท่าน้ำกันแล้วนะคะ ฝนตก เดี๋ยวเราจะรีบทำการปล่อยปลากันเลยค่ะ อ่าไปเลยนะฝนตก ตอนนี้เราก็ปล่อยปลาเสร็จแล้วนะคะ ติดฝนอยู่ไปไหนไม่ได้เลยค่ะ ผมเปียกหมดเลยเนี่ย เดี๋ยวคงต้องรอให้ฝนหยุดก่อน สักพักแล้วก็เราก็ค่อยกลับบ้านกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริปทำบุญวันพระตอนเช้า ตื่นมาเสร็จเราก็เตรียมข้าวปลาอาหารนะคะแล้วก็ไปถวายพระทหารที่วัด ถวายพระทหารทำบุญหยอดตู้ หลังจากนั้นเราก็มาซื้อน้องปลามาปล่อย เนี่ยค่ะ เป็นกิจวัตรประจำวันสำหรับวันพระ ขอน้อมบุญแด่ทุกๆท่านนะคะ อนุโมทนาบุญร่วมกัน และเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปทำอะไร เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูอีกทีนะคะ แต่วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ